Bye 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 Podcast Podcast ที่จะชวนทุกท่านพูดคุยเกี่ยวกับโลกการทำงานในยุคดิจิทัล
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ episode ที่ 5 ของรายการ A Bite of Byte ครับ รายการนี้จะมีความยาวอยู่ประมาณ 5-10 นาที เป็นรายการสั้นๆ ที่เราสรุปเอาความรู้มาให้ฟังกันง่ายๆ สั้นๆ เร็วๆ ครับ episode นี้เป็น episode สุดท้ายของซีรีส์เทคโนโลยีที่จะมีการใช้งานอย่างแพร่หลายใน 5-10 ปีข้างหน้า ที่จัดทำขึ้นโดย Frost & Sullivan ร่วมกับ ETDA ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Big Data Analytics เริ่มกันที่คำว่า Big Data ก่อนครับ คำว่า Big Data เนี่ยมีความหมายคือข้อมูลที่มีปริมาณมหาศาล โดยมันมีลักษณะของข้อมูลเนี่ยแบ่งได้ออกเป็น 3 ประเภท จำง่ายๆคือ 3V ครับ V แรกคือ Variety มีความหลากหลาย V ที่ 2 คือ Volume มีปริมาณของข้อมูล V ที่ 3 คือ Velocity มีความเร็ว เมื่อข้อมูลเนี่ยมีลักษณะที่หลากหลาย มีปริมาณของข้อมูลที่มาก แล้วก็มีการถ่ายโอนแลกเปลี่ยนอย่างรวดเร็วทำให้ข้อมูลที่เราเก็บไปเนี่ยมีจำนวนมากจนจัดเก็บและแบ่งประเภทไม่หวาดไม่ไหว จึงมีการพัฒนาการใช้งานข้อมูลเหล่านี้ให้มีประสิทธิภาพครับ ไล่ตั้งแต่การจัดเก็บแยกประเภทข้อมูล การดึงข้อมูลไปประมวลผล การเลือกวิธีการจัดเก็บข้อมูล นำไปจนถึงวิธีการเอาข้อมูลเนี่ยไปวิเคราะห์เพื่อใช้ตอบคำถามบางอย่างที่เราต้องการ นี่แหละครับคือ Big Data Analytics มันแบ่งออกเป็น 2 ประเภทกว้างๆครับ คือ 1 Data Discovery and Visualization วิธีนี้ก็คือการรวบรวมข้อมูลเข้ามา แล้วก็ดึงข้อมูลออกมาเพื่อหา pattern หรือรูปแบบ แล้วก็หาความสัมพันธ์ของมันว่าข้อมูลอะไรเชื่อมกับอะไร เมื่อเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูลเชิงลึกของสิ่งที่เราต้องการครับ เช่น ความต้องการของลูกค้า การทำการตลาด ผลการดำเนินธุรกิจ ประเภทที่ 2 ครับคือ Advanced Analytics ประเภทนี้คือการเอาข้อมูลมาใช้ แล้วนอกจากหาข้อมูลเชิงลึกแล้วมันยังสามารถเอาไปคาดการณ์อนาคตได้ แบบนี้เรียกว่า Predictive Analytics นำไปจนถึงการให้คำแนะนำเพื่อดำเนินการบางอย่างครับ เช่น เพิ่มกำลังการผลิต ลดกำลังการผลิต ปรับราคาสินค้า แบบนี้เรียกว่า Prescriptive Analytics ครับ โดยรายงานฉบับนี้ก็คาดการณ์เอาไว้ว่าใน 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ย Big Data Analytics จะมีการใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วไป และด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ย มันก็จะสามารถเอามาวิเคราะห์ และให้คำตอบเราได้แบบ real time เลย เพราะฉะนั้นอาจจะมีธุรกิจกำเนิดขึ้นใหม่ๆครับ เช่น Data as a Service ธุรกิจนี้ก็คือการที่เราไปใช้บริการขอข้อมูลเขา แล้วก็ให้เขาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลให้ โดยที่เราเนี่ยอาจจะไม่ต้องจัดเก็บข้อมูลเองในบริษัท พอฟังอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้ได้ครับว่าในตลาดแรงงานเนี่ยก็จะมีความต้องการต่อนักวิเคราะห์ข้อมูลมาก ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ครับในภาครัฐเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้ตั้งแต่การจัดเก็บข้อมูลไปจนถึงการหาคำตอบบางอย่างเพื่อกำหนดนโยบายของรัฐได้เลย เช่น การคาดการณ์ภัยพิบัติทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้ง แล้วก็วิธีการรับมือภัยพิบัติ ไปจนถึงการปรับปรุงระบบคมนาคมในประเทศไทย และก็ไปจนถึงการให้บริการประชาชนครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีน การรับมือภัยพิบัติ นอกจากนี้ครับในภาคการผลิตเนี่ยยังนำไปปรับใช้ได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่การดูขนาดของโกดังสินค้า ดูต้นทุนของสินค้าในการเก็บในโกดัง การผลิตสินค้า ไปจนถึงการซื้ออะไหล่มาสำรองเครื่องจักรครับ เช่น ถ้าเกิดเรามีการเร่งอัตราการผลิตมากๆ เครื่องอาจจะเสื่อมก่อนเวลา และการทำวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมันก็จะบอกให้เรารู้ตั้งแต่แรกว่าเราควรซื้ออะไหล่ส่วนไหนมาเพื่อสแปร์ไว้ก่อน ทำให้เวลาที่เครื่องจักรเนี่ยชำรุดหรือเสียหายเราสามารถเปลี่ยนอะไหล่ใหม่เข้าไปใช้แล้วก็ใช้งานต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียระยะเวลาในการผลิตนาน ในภาคการค้าครับมันก็จะช่วยเราคาดการณ์ความต้องการของลูกค้าได้ ช่วยให้เราขนส่งสินค้าไปในจุดที่ลูกค้าต้องการได้ทันเวลา นอกจากนี้ยังช่วยปรับปรุงประสบการณ์ครับในการใช้งานของลูกค้าได้ ไม่ว่าจะเป็นในแบบเว็บไซต์หรือในแบบหน้าร้าน เราก็จะรู้ได้ว่าลูกค้าเนี่ยสนใจสินค้าชิ้นไหน มีโอกาสหยิบสินค้าชิ้นไหนเข้าไปเพิ่มในตะกร้า แล้วก็มีคำถามไหนที่ถามบ่อยๆ ทำให้เราอาจจะเขียนคำอธิบายไว้เลยตั้งแต่แรกโดยที่ลูกค้าไม่ต้องถาม แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นครับ Big Data Analytics ยังมีความท้าทายอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกคือการขาดแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญครับ เพราะว่าเมื่อธุรกิจต่างๆ มีความต้องการต่อแรงงานประเภทนี้ แต่จำนวนผู้มีความเชี่ยวชาญเนี่ยยังมีจำนวนจำกัดอยู่ทำให้เกิดการแย่งชิงแรงงานกัน 2 มีค่าใช้จ่ายที่สูงครับ เพราะว่า Big Data Analytics เนี่ยแบ่งออกเป็นต้นทุน 2 ประเภท ต้นทุนประเภทแรกคือโครงสร้างพื้นฐานและแพลตฟอร์ม เพราะว่า Big Data Analytics เนี่ยเมื่อเราเก็บข้อมูลมาแล้วมันจำเป็นที่จะต้องมีที่จัดเก็บครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีเซิร์ฟเวอร์พื้นที่เก็บข้อมูล ระบบ IT ใบอนุญาตซอฟต์แวร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูล International Data Group ครับก็เลยประเมินออกมาว่าในธุรกิจหนึ่งเนี่ยเวลาใช้ข้อมูลเนี่ยมีต้นทุนเฉลี่ยคิดเป็น 1-2,000 เหรียญสหรัฐต่อ1เทราไบต์1เทราไบต์เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 1,024 กิกะไบต์นะครับ และเขาก็ประเมินว่า SME เนี่ยจะใช้ปริมาณข้อมูลอยู่ที่ประมาณ 47.81 เทราไบต์ เมื่อเรานำมาคำนวณแล้วเนี่ย SME จะต้องมีต้นทุนเพิ่มถึง 47,810 เหรียญสหรัฐ นั่นก็เป็นต้นทุนที่มากพอสมควรนะครับ ยังมีต้นทุนข้อที่ 2 ครับ คือต้นทุนมนุษย์ ต้นทุนมนุษย์เนี่ยมีทั้งในแบบของการจ้างผู้เชี่ยวชาญจากภายนอก เพื่อมาทำโปรเจกต์กับเรา แล้วก็มีในรูปแบบของการจ้างงานคนเข้ามาเป็นพนักงานของเรา ซึ่งไม่ว่ายังไงก็ตามครับ ทั้ง 2 รูปแบบก็ถือว่ามีต้นทุนที่สูงเมื่อเทียบกับแรงงานอื่นๆ หรือการจ้างงานอื่นๆ อยู่ดี ความท้าทายข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 3 ก็คือการจัดการข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ เพราะว่าเราอาจจะหว่านแหเก็บข้อมูลทั้งหมดมาเลย แต่ไม่มีการจัดเก็บที่ดีทำให้เวลาเราดึงข้อมูลไปใช้เนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยอาจจะยังเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องซะด้วยซ้ำทำให้ยิ่งเราเอานำไปใช้เนี่ยคำตอบที่เราได้เนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปเลย ในรายงานครับก็เลยมีการแนะนำว่าองค์กรเนี่ยควรจะปฏิบัติตามแนวทางเชิงโครงสร้าง 6 ข้อครับ ข้อแรกให้เรากำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลไปเพื่อทำอะไร ข้อ 2 แยกแยะแหล่งข้อมูลครับ โดยที่เราจะต้องดึงข้อมูลมาจากแหล่งข้อมูลที่มีความถูกต้อง และเป็นประเภทข้อมูลที่เราต้องการ ข้อ 3 ครับ ค้นหาสิ่งที่ขาดหายไป เมื่อเรารู้แล้วว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราก็จะจำแนกได้ว่าข้อมูลที่เราจะต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง และข้อมูลส่วนไหนที่ยังหายไป ให้เราหาวิธีในการที่จะรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นมาให้ได้ ข้อ 4 ครับ เลือกเครื่องมือหรือเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่สุด เพราะว่ามันมีเทคโนโลยี Big Data ที่หลากหลายครับ เมื่อเรารู้เป้าหมาย เราก็จะต้องเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเป้าหมายของเรา ข้อ 5 ครับ เมื่อเรามีแหล่งข้อมูลแล้ว เรามีเทคโนโลยีแล้ว เราก็จะรู้ได้ว่าจะต้องใช้โมเดลในการวิเคราะห์อะไรให้เหมาะสมกับเป้าหมายของเรา ซึ่งเมื่อเรามีความเชี่ยวชาญในการใช้โมเดลหลากหลายเนี่ย เราก็จะหาคำตอบได้หลากหลายมากขึ้นนำไปจนถึงกระบวนการ flow ของข้อมูลของเราเนี่ยว่ามันมีจุดติดขัดอะไร แล้วก็มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลมากน้อยแค่ไหน นำมาที่ข้อ 6 ครับ ก็คือการตรวจสอบและแก้ไข เมื่อเรามีสถาปัตยกรรม หรือไซเคิลของข้อมูลที่เราไหลวนเมื่อกี้แล้วเนี่ย มันก็จะต้องประเมินครับว่ามันมีความถูกต้อง มีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหน แต่ทั้งหมด 6 ข้อเนี่ยมันก็เป็นหลักการกว้างๆนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยแต่ละองค์กรก็จะต้องไปดูเป้าหมาย ไปดูบริบทข้อจำกัด แล้วก็งบประมาณของแต่ละองค์กรเอง และนี่คือ Big Data Analytics ครับ เทคโนโลยีสุดท้ายที่เรานำมาฝากกันในซีรีส์นี้ ซีรีส์ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามได้ใน Facebook Page ETDA Thailand และช่อง Bye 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 ของเราครับ
ติดตามสาระดีๆจาก ETDA ได้ที่ www.etda.or.th หรือ Facebook Page ETDA Thailand และอย่าลืมติดตาม Bye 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 Podcast ของเราได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast Google Podcast และ YouTube ในช่อง ETDA Channel